สวัสดีค่ะ แกะกล่องรีวิวนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งตัวนะคะ ของทาง Samsung นะคะ เป็นตัว Samsung Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี นะคะ ตัวนี้เก่งไม่กักสเปคเทพนะคะ เกมไหนก็ลื่นนะคะ สีที่แกะนะคะเป็นสีมิ้นท์นะคะ ตัว เอ เจ็ดสาม นะคะ จะมีสีดำกับสีมิ้นท์นะคะ ออกเขียวมิ้นท์เนาะ สีสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีนวัตกรรมนะคะ กันน้ำกันฝุ่นนะคะ ไอ พี หกเจ็ด นะคะ เร็วแรงนะคะ ทรงพลังด้วย Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นะคะ เล่นลื่นไม่สะดุดนะคะ ตัวนี้เป็นแรมแปดนะคะ สามารถเพิ่มแรมพัดได้อีกแปดจิกเลยนะคะ ความจุนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะคะ สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้อีกหนึ่งเทราไบต์เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ กล้องคมชัดนะคะ เก็บทุกรายละเอียดนะคะ กล้องหลักนะคะ ให้มาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยเนาะ กล้องหน้านะคะ กล้องเซลฟี่ให้มา สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จอนะคะ ขนาดใหญ่เลยเนาะ หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย สีสดคมชัดนะคะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะคะ ทดลองกล้องกันนะคะ กล้องสว่างคมชัดนะคะ มีหลายโหมดให้เลือกเลยนะคะ โหมดกลางคืน โหมดถ่ายอาหารนะคะ Slow Motion นะคะ แถมยังมี เอ อาร์ Zone นะคะ ที่สามารถทำสติกเกอร์เองได้ด้วยนะคะ มี โอ ไอ เอส นะคะ กันสั่นด้วยนะคะ ถ่ายได้ทั้งรูปภาพและวิดีโอเลยนะคะ ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอก็ได้นะคะ ตัวนี้เนาะ แบตเตอรี่นะคะ ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์นะคะ ราคานะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ